เขาเป็นคนทำให้ผมล้ม แม่แม่ต้องจัดการเขานะ
เธอนี่เป็นคนยังไงถึงรังแกเด็กคนหนึ่งได้
ก่อนอื่นเลยลูกชายคุณพุ่งตัวมาหาฉันก่อน แล้วอีกอย่างฉันไม่ได้เป็นคนผลักลูกคุณแต่เขาล้มไปเอง ถ้าพวกคุณไม่เชื่อแล้วก็ เช็คกล้องวงจรปิดที่นี่ก็ได้
ลูกฉันแค่ถูกชะตาเธอเลยให้เธอเล่นกับเขาเธอไม่รู้ผิดชอบชั่วดีก็ช่างแต่ตอนนี้ยังโยนความผิดให้ลูกฉันอีกเหรอ
ฉันไม่ได้รู้จักลูกชายคุณ แล้วคุณก็ไม่ต้องชื่นชมฉันฉันยังต้องไปร่วมงานมั่นต่อไม่ว่างพอจะเสียเวลากับพวกคุณอยู่นี่หรอก
หยุดนะ ที่นี่เป็นถึงคลับส่วนตัวที่ดีที่สุดในเมืองชลธารแม่บ้านกระจอกกระจอกอย่างเธอแม้แต่คุณสมบัติจะเข้าไปยังไม่มีเลยจะทำเป็นอวดดีกับฉันทำไม
แค่เพราะฉันใส่ชุดแบบนี้ คุณเลยดูถูกฉันงั้นเหรอ
แม่ทัพครับได้ยินว่าท่านเพิ่งปฏิบัติการแฝงตัวสำเร็จขนาดชุดยังไม่ทันได้เปลี่ยนก็มาที่เมืองชลธารแล้วนี่คือสิ่งที่เราเตรียมไว้ให้
งานมั่นน้องสาวฉันจะชักช้าไม่ได้ รีบไปส่งฉันที่สโมสรบารมี
เดินทาง อัพ
ใช่แล้วขอบอกเธอไว้นะฉันเองก็มาร่วมงานมั่นที่นี่คู่ในงานมั่นนี้คือดาวรุ่งน้องใหม่วงการธุรกิจเมืองชลธารประธานอลิชาแล้วก็เป็นเพื่อนรักของฉันอลิชาคิมหันสกุล
อลิชาเหรอ
คิดไม่ถึงว่าแม่บ้านกระจอกอย่างเธอนี่จะเคยได้ยินชื่ออลิชาด้วย ก็คงใช่คุณอลิชาไปเรียนที่เมืองนอกหลายปีเพิ่งกลับมาครึ่งปีก็ก่อตั้งบริษัทของตัวเองแล้วยังมั่นกับหลานชายคนเดียวของตระกูลสุภกิจวงศ์ที่อยู่อันดับแปดจากกลุ่มการเงินสิบอันดับ
สุภกิจวงศ์เหรอ
นี่
สวัสดีครับคุณอลิชา
คนนั้นก็คือประธานบริษัทลิชาอีกเดี๋ยวต้องปากหวานเข้าไว้นะถ้าเขาถูกชะตากับลูกรับรองได้ว่าชีวิตนี้ลูกจะสบายขึ้นเยอะเลย
ได้ครับแม่ ระหว่างทางรถติดเลยอาจล่าช้าไปบ้างขอโทษด้วยนะคะ
คุณอลิชาคุณเกรงใจเกินไปแล้วค่ะฉันคือ
รออลิสนานเกินไปเลยเป็นลมแดดเหรอคะพี่
พี่เหรอ
คุณรู้จักพี่ฉันเหรอคะ
เอ่อที่จริงฉัน
ถือว่ารู้จักกันได้เพราะทะเลาะกัน
เอาตัวเธอออกไปและตั้งแต่วันนี้ไปฉันไม่อยากเห็นหน้าเธออีก
คุณอลิชาคะฉันผิดไปแล้วคุณฟังฉันอธิบายก่อนฉันไม่รู้จริงๆว่าเขาเป็นพี่สาวคุณเอาอย่างนี้ไหมคะคราวหน้าฉันจะชดเชยและขอโทษพวกคุณสองคนคุณอลิชา
คนที่มีเรื่องกับพี่สาวฉันก็จะไม่มีครั้งหน้าสำหรับฉันอีก
คุณอลิชาคะฉันผิดไปแล้วค่ะคุณอลิชา
พี่คะฉันคิดถึงพี่จังเลย
โตจนป่านนี้แล้วยังจะอ้อนอยู่อีก
โถเอ้ยพี่เคยบอกไว้นี่ไม่ว่าฉันจะโตแค่ไหนพี่ก็จะคอยปกป้องฉัน
รีบดับไฟเร็วเข้า เอาน้ำมาดับไฟเร็ว
แม่ไม่ต้องการพวกเราแล้วพ่อก็ไม่ต้องการพวกเราแล้วตอนนี้แม้แต่บ้านเราก็ไม่มีแล้ว
ต่อไปพี่จะเป็นคนปกป้องอลิสเองนะไม่ว่าอลิสจะโตแค่ไหนขอแค่มีพี่อยู่ก็จะปกป้องอลิสตลอดไป
พี่คะ
ฮะ
หลายปีมานี้พี่ลำบากมามากเพื่อส่งฉันเรียนหนังสือ ในเมื่อตอนนี้ฉันกลับมาแล้วต่อไปจะเลี้ยงพี่เองนะ
เธอเอ้ย เลี้ยงน้องสาวตัวเองจะลำบากอะไรล่ะอีกอย่างนะพี่ไม่ได้หาเงินยากอย่างที่เธอคิดหรอกนะ
พี่เป็นแม่บ้านขนาดนี้แล้วยังบอกว่าไม่ลำบากอีก
ที่จริงแล้วพี่
อลิสคุณต้องให้ผมรออีกนานแค่ไหน
พี่คะ เขาก็คือหิรันค่ะ หิรัน เธอคือ
อลิส วันนี้เป็นงานมั่นของเรานะคุณเชิญแม่บ้านมาทำไม
หิรันคะเธอไม่ใช่แม่บ้านนะ
คุณดูเธอสิยังใส่ชุดแม่บ้านอยู่เลยถ้าเธอไม่ใช่แม่บ้านแล้วจะเป็นพวกแขก ผู้มีเกียรติอะไรได้งั้นเหรอ
หิรันเขาเป็นพี่สาวฉันค่ะ ดอกไม้ติดผมฉันร่วงอยู่บนรถหิรันคุณคุยกับพี่ฉันไปก่อนนะเดี๋ยวฉันกลับมา
คิดไม่ถึงจริงๆพี่สาวของอลิสจะเป็นแม่บ้านซะได้
ฉันก็คิดไม่ถึงว่าน้องสาวฉันจะไปชอบคนอย่างนาย
ตระกูลสุภกิจวงศ์เป็นตระกูลที่แม่บ้านอย่างเธอมาเกาะไม่ได้อยู่แล้วบอกตามตรงแล้วกันวันนี้คนที่มางานมั่นพวกเรามีแต่พวกเศรษฐีที่มีชื่อเสียงในเมืองชลธารถ้าฉันเป็นเธอคงรีบไสหัวไปแล้วอยู่ที่นี่ไปก็มีแต่อับอายขายหน้า
ฉันมาร่วมงานมั่นของน้องสาวฉัน คนอื่นจะมองยังไงก็ไม่เกี่ยวกับฉัน
ต่อให้อลิชาไม่อายคนแต่ตระกูลสุภกิจวงศ์จะไม่ยอมอับอายหรอกนะ ฉันบอกให้ไสหัวไปได้ยินไหม
คนอย่างนายน่ะเหรอ มีสิทธิ์จะมาชี้นิ้วบงการฉัน
ฟังภาษาคนไม่ออกใช่ไหม เอาตัวเธอออกไปสั่งสอนเธอให้ดีว่าต้องทำตัวยังไงจัดการ
ไป
นางแม่บ้านกระจอกพูดจาดีๆไม่ชอบ
มีเรื่องกับใครไม่มีแต่มีเรื่องกับคุณชายเรา
หน้าตาเธอก็ไม่เลวนะไม่สู้มาปฏิบัติพวกเราให้ดีดีกว่า
ขอแค่เธอเอาใจพวกเราให้ดีเราก็จะปล่อยเธอไปดีไหมล่ะ
เอ๊ะ พี่สาวฉันล่ะคะ
พี่สาวคุณบอกว่ามีธุระน่ะ
มีธุระจริงๆนั่นแหละ แต่ตอนนี้จัดการเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย โอ้ยเจ็บไหมวะนั่นน่ะ
พูดจาดีๆไม่ชอบใช่ไหมเอากระบองมา
เอ๊ะ ทุกคนลุย
เฮ้ย
โอ้
โอ้โห
เฮ้ย โอ้ย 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 โอ้
โอ้ยโอ้เจ็บ
สวะพวกนั้นปล่อยให้แม่บ้านกระจอกกระจอกหนีออกมาได้ยังไง
หมัดเมื่อกี้ฉันดูไม่ผิดนะเขาเป็นคนของแดนเหนือ
คนของแดนเหนืองั้นเหรอทหารของแดนเหนือมีแต่ผู้ชายมีผู้หญิงแค่คนเดียว
แม่ทัพหญิงแดนเหนือ ฮะ
ฮิรัน คุณเป็นอะไรไปคะ
อ๋อไม่มีอะไร คุยกันไปก่อนนะผมไปโทรหาคุณนักรบก่อน
ฉันว่านายฮิรุนนั่นไม่คู่ควรกับเธอสักนิด
พี่คะเขาชื่อฮิรันค่ะ
ไม่สนชื่อหรอกแต่เธอนี่สิเธอโอกาสตอนนี้ยังทันนะเพราะยังไม่มั่นพี่จะแนะนำคนคนนี้ให้เธอเป็นยังไง
พี่คะนี่นี่มันคุณนักรบประธานวิสุทธิ์กรุ๊ปไม่ใช่เหรอคะ
เป็นยังไงชอบมะ ถ้าชอบเดี๋ยวแนะนำให้
พี่คะคุณนักรบเป็นเจ้าของกลุ่มการเงินท็อปสามจากสิบอันดับของเมืองชลธารนะคะสถานะอย่างฉันแบบนี้คุณนักรบจะชายตามองได้ยังไง
เธอน่ะเป็นน้องสาวพี่ที่ต้องเอื้อมขึ้นมาคือเขาต่างหากล่ะ
พี่พี่อย่าล้อเล่นเลยค่ะพี่ไม่เห็นหรอว่าฮิรันกำลังโทรไปหาคุณนักรบด้วยตัวเอง ยังไม่รู้ว่าคุณนักรบจะไว้หน้าหรือเปล่า
งั้นก็พอดีเลยเดี๋ยวพี่เรียกให้นักรบมา
สวัสดีครับคุณนักรบผมคือฮิรันครับ แล้ววันก่อนคุณพ่อผมโทรไปหาคุณแล้ว ไม่ทราบว่าวันนี้คุณมีเวลามาร่วมงานหมั้นของตระกูลสุภกิจวงศ์หรือเปล่าครับ
สุภกิจวงศ์เหรอ ผมไม่สนใจ
คุณนักรบครับเราเตรียมที่นั่งประธานให้คุณโดยเฉพาะ คุณก็ช่วยไว้หน้าหน่อยเถอะ
นายบอกนักรบไปสิว่าฉันเป็นคนให้เข้ามา
เสียงนี่มัน แม่ทัพปริชาติ
นางคนจนใส่หัวไปซะอย่ามารบกวนฉันคุยกับคุณนักรบ
นายก็บอกเขาไปว่าฉันคือปริชาติเขาได้ยินชื่อฉันเดี๋ยวเขาต้องมาแน่
คุณรีบเอาตัวพี่สาวคุณออกไปเลยนะถ้าทำคุณนักรบโกรธจะมีปัญญารับผิดชอบ
พี่คะพี่อย่าทำให้ฉันลำบากใจเลยนะ
แต่ว่า
พี่คะถือว่าฉันขอร้องพี่นะคะนะ
ก็ได้ เดี๋ยวฉันโทรไปหานักรบเองก็ได้
เมื่อกี้ใครพูดอยู่เนี่ย
อ่ะก็แค่พวกแม่บ้านนะครับผมทำงานไม่รอบคอบเองรบกวนคุณแล้วครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ
พี่คะพี่เห็นไหมคุณนักรบไม่ใช่คนที่เราจะไปมีเรื่องด้วยได้นะพี่ห้ามก่อเรื่องเด็ดขาดเลยนะคะ
พี่จะโทรหานักรบเดี๋ยวนี้แหละ
พี่คะ ช่างเถอะทำไมต้องจริงจังด้วยพี่เองก็คงสงสารฉันอยากปลอบใจฉัน พี่อยากโทรก็โทรเลยค่ะฉันไปหาฮิรันก่อนพี่โทรเสร็จก็เข้าไปนะคะ
อืม
คุณนักรบคุณก็ช่วยไว้หน้าเราเถอะนะครับคุณวางใจได้จะไม่ทำให้คุณเสียเวลามากแน่นอน
ตอนนี้ฉันมีสายสำคัญต้องรับ วางก่อนนะ
มีอะไรเหรอคะ
เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงโทรศัพท์ส่วนตัวของคุณนักรบได้ยินว่าทั่วทั้งเมืองชลธารมีแค่คนเดียวที่มีเบอร์ส่วนตัวของคุณนักรบ ได้ยินว่าคนคนนี้คือแม่ทัพหญิงที่มีอำนาจสูงสุดในแดนเหนือ
พี่จะโทรหานักรบเดี๋ยวนี้
หรือว่าจะเป็น
มีอะไรเหรอ
อ๋อ เมื่อกี้พี่สาวฉันบอกว่าเขาจะโทรหาคุณนักรบนะคะ
ที่คุณคงไม่ได้จะบอกว่าพี่สาวคนกวาดถนนของคุณเป็นเทพีสงครามแห่งแดนเหนือหรอกนะ <laughs> คุณเลิกล้อเล่นได้แล้วถ้าเธอเป็นเทพีสงครามงั้นผมก็เป็นยอดจักรพรรดิเอาล่ะนี่ก็ใกล้จะได้เวลาแล้วเรารีบเข้าไปเตรียมตัวกันเถอะ
พี่ฉันก็เป็นแค่คนธรรมดา จะเป็นแม่ทัพหญิงไปได้ยังไงกัน ฉันคิดอะไรอยู่นะ
ฮัลโหลนักรบ
ผมเองครับ คิดไม่ถึงว่าคุณจะโทรมาหาผมเอง
นายไม่ต้องตื่นเต้นขนาดนั้นฉันมีธุระอยากพบนาย
คุณ จะแนะนำน้องสาวให้ผมเหรอนั่นเป็นเกียรติของผมครับ ไม่มีปัญหา ผมจะไปที่โรงแรมบารมีเดี๋ยวนี้ รอก่อนนะครับ
<laughs> นั่นสิ
หยุดนะ นางแม่บ้านจะไปไหนน่ะ ไม่เห็นหรือไงว่าที่นี่ คือสโมสรบารมีน่ะ
ใช่แล้วฉันก็จะเข้าไปไง
เอ๊ะคนกวาดถนนอย่างเธอคู่ควรมาที่แบบนี้ด้วยเหรอแหกตาของเธอดูให้ดีวันนี้ที่นี่ถูกตระกูลของเราเหมาไว้หมดแล้ว
นี่ ฉันก็มาร่วมงานมั่นไง
เธอเนี่ยนะมางานมั่นฉันไม่เห็นจำได้เลยว่าตระกูลเราเคยเชิญคนกวาดถนนอย่างเธอมาร่วมงานตอนไหนอะ
จะมาหากินของฟรีชัดๆยังกล้าโกหกอีกว่าเป็นแขกตระกูลสุภกิจวงศ์ฉันว่าเธอคงอยากตายมากสินะ
พี่
คุณว่าไงนะครับ คุณนักรบ ได้ครับผมเข้าใจแล้ว คุณนักรบจะมาร่วมงานมั่นเรา ผมรีบตามผมมาเตรียมตัวให้ดีล่ะ ห้ามละเลยการต้อนรับเด็ดขาด
แต่เมื่อกี้เหมือนว่าฉันจะได้ยินเสียงพี่สาวฉันนะคะ
พี่สาวคุณโตป่านนี้แล้ว หรือว่าจะเดินเข้ามายังต้องให้คนสอนอีกงั้นเหรอ แต่ทางคุณนักรบนี่สิจะละเลยไม่ได้
สำหรับฉันนะไม่มีอะไรสำคัญกว่าพี่สาวฉันค่ะ
อลิส
ฉันมาร่วมงานมั่นของน้องสาวฉัน
โอ้โห เดี๋ยวนี้พวกคนจนมันน่าไม่อายขึ้นทุกวันเพื่อจะมากินข้าวฟรีตระกูลสุภกิจวงศ์ถึงกับเตรียมการ์ดเชิญของปลอมมาด้วย
ไหนดูสิ นางแม่บ้านกระจอกรีบไสหัวไปจากที่นี่ซะอย่าทำตัวเป็นแมลงวันที่เกาะไม่ปล่อย ฮะ ยังคิดจะเอาการ์ดเก๊นี่ไปหลอกคนอื่นอีกเหรอ เอาสิเพียงแค่วันนี้เธอคุกเข่าขอร้องฉันฉันจะเอากระดาษโง่ๆแผ่นนี้ให้เธอ
คนจนก็ไม่น่าสงสารหรอกนะยังกล้าสวมรอยเป็นแขกมากินข้าวฟรีนางแม่บ้านกระจอกทำไมเธอไม่บอกว่าคุณอลิชาเป็นน้องสาวแท้ๆของเธอเลยล่ะ
เธอนี่แหละพี่สาวฉัน พี่ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่ต้องห่วงหรอกพี่ไม่เป็นไร
อลิชาเธออย่าโกรธไปเลยพวกเราไม่รู้ว่าพี่สาวเธอจะเป็นคนแบบนี้
ใช่แล้วอลิชาเธอดูสิเธอเป็นถึงดาวรุ่งของวงการธุรกิจของเมืองชลธารแต่ใครจะไปคิดว่าจะมีพี่สาวเป็นคนกวาดถนนล่ะ
พี่สาวฉันเป็นแม่บ้านแต่เงินทุกบาทที่พี่สาวฉันหามาได้มันบริสุทธิ์ทั้งนั้น หลายปีมานี้พี่ส่งเสียฉันเรียน ถ้าไม่มีพี่ ก็คงไม่มีฉันในวันนี้ พี่คะคำที่พวกเขาพูดพี่อย่าเก็บไปใส่ใจเลยนะคะ
ตระกูลพวกเขาไม่คู่ควรกับน้องพี่เลยสักนิดไม่อยู่ในสายตาด้วยซ้ำแล้วพี่จะเก็บไปคิดทำไมล่ะ
เป็นแค่แม่บ้านกระจอกกระจอกยังกล้าพูดจาโอ้อวดต่อหน้าตระกูลสุภกิจวงศ์อีกเหรอ อลิชานี่พี่สาวเธอเหรอ ใช่ค่ะในเมื่อเธออยากให้พี่สาวเธอมาร่วมงานหมั้นของเธองั้นก็ทำตามกฎของตระกูลสุภกิจวงศ์จ่ายเงินค่าเข้าตระกูลมาซะตระกูลของเราก็จะต้อนรับพี่สาวเธอแน่ แต่ตอนแรกคุณไม่ได้บอกว่ามีค่าเข้าตระกูลนี่คะตระกูลของเราคิดว่าเธอเป็นเด็กกำพร้ามาตลอดคิดว่ายังไงซะเธอก็จะเข้าตระกูลเราแล้วจึงไม่จำเป็นต้องมากพิธีอะไร ในเมื่อตอนนี้เธอมีญาติแล้ว มารยาทที่ควรมียังไงก็ต้องมีไม่อย่างนั้นตระกูลสุภกิจวงศ์จะถูกคนอื่นหัวเราะเยาะได้ว่าไม่รู้กาลเทศะเหมือนพวกแม่บ้านนี่คุณคิดแบบนี้เหรอคะ
อลิส ตระกูลสุภกิจวงศ์ก็มีหน้ามีตาในเมืองชลธารคุณจะงอแงแบบนี้ไม่ได้นะ แล้วเงินก็ไม่ได้เยอะเลย แล้วอีกอย่าง ต่อไปเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเงินที่พี่สาวคุณให้ตระกูลสุภกิจวงศ์ก็เหมือนกับให้คุณนั่นแหละ
คุณ
งานแต่งน้องสาวฉันฉันเป็นพี่สาวก็ควรต้องออกเงิน แต่ตระกูลสุภกิจวงศ์ไม่คู่ควร
เธอเป็นแค่แม่บ้านกระจอกกระจอกพูดจาแบบนี้ได้ยังไง
ถ้าไม่ใช่ว่าน้องเธอจะแต่งเข้าตระกูลสุภกิจวงศ์วันนี้เธอคงไม่มีสิทธิ์แม้แต่มายืนที่นี่ด้วยซ้ำจะทำอวดดีไปทำไมพูดไปพูดมาก็ไม่มีเงินนั่นแหละ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ ฉันมีเงิน เงินค่าเข้าตระกูลฉันจ่ายเอง บอกราคามาเถอะค่ะก็แค่สี่สิบสี่ล้านสี่แสนเท่านั้นเอง เยอะขนาดนี้เชียว นี่พวกคุณจะขโมยเงินกันนี่
เป็นอะไรไปครับ
ก็โปรเจกต์นั่นที่ทำช่วงก่อนหน้านี้นะสิ จนถึงตอนนี้ยังหาเงินทุนมาไม่พอเลยเอ๊ะแกถามอลิชาหรือยังเธอจะโอนเงินมาเมื่อไหร่
คุณย่าครับอลิสบอกว่าช่วงนี้เงินในมือเธอก็ไม่ค่อยคล่องตัว
เฮ้ย จะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะยังจะแยกของเธอของแกอะไรอีกตอนนั้นก็เพราะว่าเธอมีปัญญาช่วยตระกูลสุภกิจวงศ์ย่าถึงได้ยอมให้แต่งงานไม่อย่างนั้นก็แค่เด็กกระโปโลอย่างเธอ มีสิทธิ์อะไรอยากจะแต่งเข้าตระกูลเรามา
นางแม่บ้านกระจอกรีบไสหัวไปซะ
ฉันมาร่วมงานมั่นของน้องสาวฉัน
เอะอะโวยวายอะไรนะ
อ่า ก็พี่สาวของอลิสที่เป็นแม่บ้านสิครับ ยืนกรานว่าจะมาร่วมงานมั่นอลิสให้ได้
อยากจะเข้ามาก็ได้ งั้นก็ทำตามกฎของตระกูลสุภกิจวงศ์เรา นี่คือกฎของตระกูลสุภกิจวงศ์เราคิดอยากจะเข้าตระกูลก็ต้องทำตามกฎที่ตั้งไว้ คุณ
กฎมันต้องมีอยู่แล้วล่ะ แต่ตระกูลสุภกิจวงศ์ไม่มีสิทธิ์จะมาพูดเรื่องกฎกับฉันหรอกนะ
เธอคิดว่าเธอเป็นใครเหรอเธอมันก็แค่แม่บ้านกระจอก
ไม่มีเงินก็คือไม่มีเงินสี่สิบกว่าล้านไม่รู้ว่าเธอต้องกวาดถนนกี่สิบชาติถึงจะหาได้ไม่รู้ว่าจะอวดดีไปทำไม
อย่าทำให้พี่สาวฉันลำบากใจเลยสี่สิบสี่ล้านสี่แสนก็สี่สิบสี่ล้านสี่แสนฉันออกแทนพี่สาวฉันก็เหมือนกัน ฮัลโหล ช่วยเตรียมเงินสี่สิบสี่ล้านสี่แสนที่ อะไรนะ ห่วงโซ่ทุนบริษัทเราขาดอย่างนั้นเหรอ
เงินแค่สี่สิบสี่ล้านสี่แสนยังต้องหาอีกช่างน่าอายจริงๆ ฮิรัน
เธอ พวกคุณทำอะไรกันนะ
ทำไมล่ะฮิรันยังไม่ได้บอกเธออีกเหรอ
ฮิรันคะ เธอเป็นใครที่เธอพูดหมายความว่ายังไงอะ
อลิสเธอ เธอคือ
ฮิรันคุณจะแต่งงานกับอลิชาจริงเหรอฉันสู้เธอไม่ได้ตรงไหนอะ
ตระกูลเจ้าดำรงของเธอเป็นแค่ตระกูลเล็กๆญาติฉันต้องไม่ยอมตกลงแน่ถึงอลิชาจะเป็นดาวรุ่งใหม่ในวงการธุรกิจแต่ก็พอมีชื่อเสียงอยู่ในเมืองชลธารบ้างยิ่งไปกว่านั้นตระกูลของฉันก็มีปัญหาเรื่องทุนโปรเจกต์ตอนนี้ฉันต้องการให้อลิชาเอาเงินมาให้ฉัน
แล้วฉันจะทำยังไงล่ะคะ
เธอวางใจได้ต่อให้ฉันแต่งกับอลิชาก็จะไม่ทิ้งเธอหรอก
ฮิรัน ทำไมคุณถึงทำเรื่องแบบนี้ได้อะ
ฉันรู้จักกับฮิรันมานานกว่าเธออีก มานับเวลาดูแล้วเท่านั้นแหละที่เป็นชู้โอ้โอเมื่อกี้เหมือนฉันได้ยินว่าบริษัทของพวกเธอมีปัญหาอะไรนะอย่าว่าแต่สี่สิบสี่ล้านเลยตอนนี้แม้แต่เงินสี่พันก็ไม่มีแล้วสินะ
บริษัทของฉันแค่มีปัญหาชั่วคราว
เลิกฝันสักทีเถอะบอกเธอตามตรงแล้วกันผู้บริหารของบริษัทเธอย้ายมาอยู่บริษัทพ่อฉันแล้วช่องโหว่เงินลงทุนของบริษัทเธอจะแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เธอ เธอพูดอะไรนะ
คุณย่าคะถึงตระกูลเจ้าดำรงจะเป็นตระกูลเล็กๆแต่พ่อฉันบอกแล้วว่าขอแค่ฉันแต่งเข้าสุภกิจวงศ์ต่อไปเรื่องของสุภกิจวงศ์เจ้าดำรงก็จะดูแลให้ ในนี้มีเงินอยู่สี่สิบสี่ล้านสี่แสนเป็นเงินที่คุณพ่อเตรียมมาให้คุณย่าเป็นเงินเข้าตระกูลค่ะ
ดี นี่สิสะใภ้ตระกูลสุภกิจวงศ์อย่างที่ควรเป็น คุณ พวกคุณ คุณฮิรัน คุณเคยบอกว่าชาตินี้จะอยู่กับฉันไม่จากไปไหนนี่คะ
อลิส เมื่อก่อนคุณเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ในวงการย่อมคู่ควรกับตระกูลเราแต่ตอนนี้คุณมีแต่จะเป็นภาระให้ตระกูลเราคุณเองก็โตแล้วควรเป็นผู้ใหญ่หน่อยสิเรื่องวันนี้น่ะ ก็ถือซะว่าเป็นบทเรียน
ใช่แล้วในเมื่อเธอกับตระกูลสุภกิจวงศ์ไม่เกี่ยวข้องอะไรกันแล้วยังจะมายืนอยู่ตรงนี้ทำไมรีบไสหัวไปสิอย่ามาทำขายหน้าแถวนี้
เธอเองก็ใช่ว่าจะตัวเปล่าเธอก็ยังมีพี่สาวเป็นคนกวาดถนนนี่เห็นแก่ที่เคยรู้จักกันมาเป็นคนใช้ที่ตระกูลสุภกิจวงศ์พวกเราดีกว่าอย่างน้อยเธอกับพี่สาวก็จะได้ไม่อดตาย
อีกเดี๋ยวคุณนักรบจะให้เกียรติมาไม่แน่ว่าตระกูลสุภกิจวงศ์อาจได้รู้จักแม่ทัพหญิงจากแดนเหนือผ่านคุณนักรบก็ได้นะพวกเราไม่มีเวลามาเสียเปล่ากับขยะงานมั่นยังต้องจัดต่อรีบไปเรียกช่างแต่งหน้ากับช่างแต่งตัวมาสิ มาแต่งหน้าทำผมให้หลานสะใภ้ฉัน <laughs>
ไม่ต้องรีบหรอก งานมั่นครั้งนี้ตระกูลสุภกิจวงศ์จัดไม่สำเร็จหรอก
หุบปากของเธอซะถ้ายังพูดจาหมาหมาเชื่อไหมว่าฉันจะทำให้เธอเห็นดี
อลิชาพี่เธอคงไม่ได้บ้าไปแล้วนะ
พี่คะ ฉันผิดไปแล้วฉันมันตาบอดมองคนผิดไปเราไปกันเถอะค่ะ
ทำไมเราต้องไปด้วยล่ะคนที่ขายหน้าคือตระกูลของมันเราไม่ต้องไป เรารอดูเรื่องสนุกสนุกอยู่ที่นี่กันต่อเถอะ
<laughs> พูดจาอวดดีจริงนะเธอคิดว่าเธอเป็นใครงั้นเหรอ
คงไม่ใช่ว่าจนแล้วสติไม่ดีหรอกนะคิดว่าตัวเองเป็นแม่ทัพหญิงแดนเหนือที่มีอำนาจเด็ดขาดเหรอ
คุณย่าครับ
หืม
นางคนกวาดถนนนี่ก็แค่คนบ้าเท่านั้น
พูดอีกทีดิ
เราไม่จำเป็นต้องเสียเวลาอยู่ที่นี่กับเธอ
อืม พี่คะ ฉันรู้ว่าพี่พูดให้ดูเวอร์เพื่อช่วยออกหน้าแทนฉัน แต่ตอนนี้พวกเรามีเรื่องกับพวกเขาไม่ได้จริงๆ พวกเราไปกันดีกว่า
ใครนะ
เฮ้ยรีบดูสิว่านั่นใคร
น่าจะเป็นเทพีสงครามแห่งแดนเหนือนะ
อ๋อจริงเหรอเนี่ย
พวกคุณยืนอยู่ตรงนั้นเถอะ
ใช่จริงๆด้วย
เออ
นั่นเทพีสงคราม
พี่บ้าไปแล้วเหรอ คนพวกนั้นเป็นเศรษฐีชื่อดังของเมืองชลธารนะคำพูดแบบนั้นที่พี่เพิ่งพูดเรามีเรื่องกับพวกเขาไม่ได้นะคะ
สวัสดีครับคุณอลิชา
สวัสดีค่ะคุณอลิชา นี่มันเรื่องอะไรกันนะ โอ้ไม่เลวดูดีกว่าอลิชานั่นเยอะเลย
นางคนกวาดถนนนั่นมาบอกว่างานวันนี้จะจัดไม่สำเร็จไม่ดูบ้างว่าตัวเองเป็นใครน่าขำจริงๆ
พวกแขกเหรื่อก็น่าจะมากันแล้วพวกเราก็ควรออกไปได้แล้วล่ะ
ใช่ค่ะเราก็ควรจะออกไปดูว่าอลิชากับพี่สาวแม่บ้านกระจอกกระจอกนั่นไปแอบหลบมุมร้องไห้อยู่ที่ไหนหรือเปล่า
ไปกัน นี่มัน
นี่มัน